ถ่ายลีซอยามเว็นๆ ให้เบิ่งเด้อจ้า นี่พอดีกะอยู่กับสามสาว อยู่กับอันพังทอง ไอ้พลายทองคูณ พังสามสาวนี่ละ ถ่ายไกลๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เนี่ย พังสามสาว นี่ลีซอเฮา หวัดดีหน่อยเร็ว ลีซอเฮาเด้อ สิลงอาบน้ำ ปล่อยเดือดเลย
โอ้ สูงแล้ว สวยหน่อยเลย ครับแล้ว
ลีซอเฮาทักทายยามบ่ายๆ เด้อจ้านี่ ช่วงประมาณบ่ายโมงกว่าๆ พาเพิ่นมาอาบน้ำ บรรยากาศยามบ่ายๆ ลำไยก็อยู่นำเฮือนมื้อนี้ บ่ได้เอาลงท่ง ให้เพิ่นอยู่นำฮ่มกินน้ำบ้าน ลีซอเฮาอาบน้ำ ฮ้อนก็ลงอาบน้ำ ขึ้นไปกินหญ้า ขึ้นไปกินอ้อย ขึ้นกินสับปะรดที่เอฟซีใจดีสนับสนุนเข้ามาแล้วจ้ะ ซอเลย น้ำบ่อยากขึ้นเด้อ ลีซอเฮาก็ได้ แปลงโตแปลงอยู่สนากละสกีเลยไหม
บนตักเป่าเร็ว ตัก บนสูงเป่าสูงตักเลยตัก ตักเลยเป่าเลยบน เป่าสูงเลยเอ๊ะ
เออ
บนบนสูงบน สูงเป่าเร็วสูง
เออ
เป่าเร็ว เป่า
เออ เออ ดีกว่าเลย
เป่าเลยสวยเออ
เออ
สวยเลย เป่าสวยเลยเออ เออเอาว่าไงฮะ ตักเป่าบนตักเป่าสูง บนสูงเป่าเลยสวยเลย นี่ไง
<laughs>
ตักเลยบนสูงเออ
เป่า เออ
เอ๊ะ ตักอีกแล้ว ตักอีกเป่าสูง บอกหน้าไปหูมาหมดเลย บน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 ตักเป่าบนสูงตัก ตักบนเลยบนสูง เอออีกอีก สูงสูงเลย
เออ ให้แสงมาในปล่องคูโดไง เบี้ยซ้ำเออ เออ เออ งามแล้ว งามแล้ว ค่อยๆ เป็นแล้ว
อีกแล้วสูง สูงเลย เออ เออ
ว่าแล้ว ไป เห็นบ่ เขาห่างแยงแล้ว ไปเลย แกอาเฒ่าอยู่ อาเฒ่าจีเวตอยู่อะ มาเอาช้างเด้อ <laughs> เบิ่งพลายทองคูณ สีดอ อยู่วังทะลุนำกัน เปิ้นจูแล้วแขกแงะ เจ้าพ่อวังทะลุเฮา กราบ ลูกหลานกราบเด้อ เจ้าพ่อวังทะลุ ลีซอก็มาพักสนอยู่หม่องนี้ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า โรคภัยก็อย่าอาสิมาเบียดเบียนลูกหลาน ขอเพิ่งพาอาศัยเจ้าพ่อ เจ้าพ่อวังทะลุกับเจ้าพ่อศาลประกำเด้อจ้า ลูกหลานขอเพิ่งพาอาศัย สาธุ สาธุเด้อลูกหลานขอมาพักผ่อนอาศัย เจ้าพ่อทะลุ เจ้าพ่อศาลประกำ ที่ชาวบ้านชาวสวยเคารพนับถือนี่เด้อ มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งจ้า เจดเอ้ย เขาเรียกแล้ว นี่ก็พายที่อยู่ประจำวังทะลุกับลีซอนี่แหละ อันนี้เป็นอันผอทองคูณช้างสีดอจ้ะ อันลีซอเฮาก็สิอยู่ประจำอยู่นี่แหละ เพราะว่าบ่ได้ไปทางใด อยู่ประจำอยู่นี่แหละจ้า เพราะมันเย็น เจดเอ้ย มาฮับแขก มีอยู่สองชุด นี่ก็ทีมงาน อบต. เพิ่นมาเฮ็ดให้ จุแก้วจีห้า จุแก้วจุแม่ฉันเนาะ เบิ่งลีซอกำลังใส่แยง เพิ่นว่าแขกสิมานั่งสองชุดบ่ก็ได้ ทองคูณกับลีซออยู่นำกันสองโตนี่ก็ได้รับแขก เบิ่งบรรยากาศรอบๆวังทะลุเป็นตาอยู่คือหยัง ถ้าบ่ติดโควิดก็สิมีแขกมีหยังมาท่องเที่ยวอยู่เนาะ อันนี้มันติดโควิดก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ ดีมี FC ใจดี เอาอ้อย เอาสับปะรดมาให้ช้างตกงานได้มีกิน มาเฮ็ดฮ่มให้ช้างตกงาน นี่ก็ทองคูณย่างออกมาแล้วจ้ะ สีดอทองคูณที่อยู่ประจำกับลีซอ กับอันสามสาวดาวซิ่งก็สิอยู่ประจำนำอันวังทะลุนี่